บางคนบอกพี่เดบอกว่ากันจอมพลังทำผิดไม่มีผมไม่เคยพูดนะ นะครับนะเขาถูกตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตในฐานะเป็นบุคคลสาธารณะเขาก็มีหน้าที่ต้องเผชิญความจริง โตจากสื่อนะถ้าไม่ให้สื่อตรวจสอบก็ต้องตายเพราะสื่อ ลุงพลป้าแตนจำได้ไหมล่ะ นะสื่อปั้นขึ้นมาดังสุดท้ายสื่อแม่งก็ซัดดับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกคนต้องกล้าเผชิญความจริง นะครับอ่า อืม นะครับเบียร์เย็นๆกับแก้มหอยแครงกุ้งเผาคุณเฉินนะครับนะผมไม่ค่อยกินเบียร์นะฮะเพราะว่ามีปัญหาด้านสุขภาพผมจะกินไวน์นะฮะครับครับครับ นะใครมีอะไรก็ถามมานะ วันนี้เนี่ยผมไปวัดเนี่ยครับวัดโบสถ์เนี่ยที่ อ่าที่อะไรว่าปทุมธานีได้มีโอกาสได้คุยกับท่านเจ้าคุณเนี่ยเจ้าวาดดีมากเลยท่านให้ความรู้ดีแล้วไปวัดนี้นะ ความคิดที่มองวัดเนี่ยเปลี่ยนไหมปกติวัดมันจะสงบนะนี่เขามีการเล่นมีลำมีอะไรหมดมีปรบมือมีอะไรต่างนะครับมีร้องเพลงมีเต้นผมว่ามัน นะวัดอยู่นี้มันก็ทันสมัยห้องน้ำติดแอร์เย็นฉ่ำมีร้านกาแฟเหมือนสตาร์บัค หลวงพ่อแกเป็นคนพูดเก่งมากเลยนะท่านเจ้าคุณเนี่ยมีวัดในลอนดอนไม่ใช่ในลอนดอนในอังกฤษมีวัดในอ่าอะไรวะในญี่ปุ่น นะครับท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดที่อะไรวะที่วัดอรุณ นิสัยน่ารักมาก คนดังๆวันนี้มาเต็มเลยผมก็ไปทำบุญทำทานเนี่ยนะครับก็ก็ก็ดีนะ เออไปเข้าวัดไปฟังพระพูดมันก็ดีนะท่านก็บอกฮะต้องสว่างเกิดเป็นคนต้องสว่าง สว่างสะอาดอืมอีกคำหนึ่งแปลว่าอะไรดูนิดนึง จำไม่ได้แล้วเป็นได้คำคมมาเนี่ยวัดโบสถ์ปทุมธานีหนึ่งสะอาดสองสว่างสามสงบ ได้มาสามคำเนี่ยสะอาดหมายถึงเราต้องเป็นคนสะอาด นะครับใครที่ยังไม่สะอาดก็ทำให้มันสะอาดนะ ต้องเป็นคนสะอาดสองสว่าง อย่ามืด มืดจะทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะเทาๆอย่างเงี้ยต้องสว่างสงบ หมายถึงว่าเราต้องเป็นคนที่มีความสงบจิตใจสงบถ้ามีสามอย่างเนี่ยสะอาดสว่างสงบเนี่ยวัดโบสถ์ปทุมธานีเนี่ยผมว่าดีนะผมถ่ายมาเนี่ยนะครับดีมาก นานๆจะเข้าวัดนะ ผมว่าผมแก่แล้วควรจะเข้าวัดบ่อยๆบางทีความคิดอาจจะเปลี่ยนไปปลงบ้าง นะครับนะอะไรต่างๆเอ่อเอาธรรมะเข้าข่มบ้างทุกวันนี้นะครับอ่านะฮะจุกรูนะครับบางคนบอกมืดให้เปิดไฟจากจาก นะครับอ่า อืมมีอะไรบ้างครับอ่า จากตื่นทำไปตื่นเงินอ๋อ อ่าพี่เดให้ธรรมะดีครับนะครับนะก็วัดดีครับวัดบรรยากาศดีคุยกับหลวงพ่อแล้วก็ได้ความรู้ได้อะไรดีนะครับ นะครับคนไปทำบุญทำทานเยอะกฐินก็ได้หลายตังค์นะเฉพาะประธานกฐินเนี่ยจ่ายห้าล้านเลยอ่าสวัสดีท่านทนายชัยยานะครับอืมขาประจำผมเนี่ยอืมนะครับมีอะไรบ้างครับ นี่น่าสนใจนะ อืม <coughs> จุกรูขอบคุณท่านทนายชัยยาแชร์ไลฟ์สดผมนะครับกราบขอบพระคุณครับ มีอะไรบ้างนะครับอืมนะฮะ นะครับว่ากันไปนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อืม เออนะครับดูโซเชียลแล้วก็มีแต่พวก ด่ากันไปด่ากันมาก็อาจจะไม่ได้เรื่องนะอืมเอาเรื่องที่มี อ่าอ่าอืมอืม อืมนะครับ นะครับก็เป็นกำลังใจให้ทนายใหม่ๆลูกๆหลานๆนะ นะครับรัฐบาลยืนยันไม่ห้ามจัดรายงานลอยกระทงแต่ขอความร่วมมือปรับรูปแบบต้องว่ากันไป นะครับจะไปลอยธงที่ไหนก็ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ นะเดี๋ยวนี้ไปทางไหนก็มีมิจฉาชีพ นะครับอย่างลูกหมีเล่าให้ฟังบอกเจอมิจฉาชีพบ่อยพอเจอหน้าก็ยืมตังค์เลยลูกหมีก็บอกแต่แกไม่ได้บอกนะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ นะครับหรือว่าเป็นพวก แอล จี บี ที คิว ก็บอกว่าอาจารย์คะหนูเนี่ยกลัวมากเลยเจอใครก็นะครับในในวงการบันเทิงเนี่ยเจอปุ๊บก็จะยืมตังค์เลย ยืมทีละล้านสองล้านพอถึงเวลาก็ไม่จ่าย พอไปทวงก็จะฟ้องเราอีกลูกหมีก็เล่านะไม่รู้หมายถึงใครนะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่รู้นะเจอหน้าเนี่ยยืมตังค์อย่างเดียวเลย นะครับแล้วตอนหลังเนี่ยพอมาทราบเขาบอกว่ายืมก็ไปทั่วเลยไม่รู้ใครนะ ผมถามผู้ชายหรือผู้หญิงลูกหมีบอกไม่บอก ไม่บอกเขาไม่อยากจะบอกว่าผู้ชายผู้หญิงนะก็เจอหน้าก็ยืมตังค์หน่อยยืมตังค์หน่อยไปคนอะไรก็ไม่รู้นะชอบยืมตังค์อืม นะครับมีอะไรบ้างครับอืมนะครับดัชนีการเมืองไทยครับพบไอซ์รักชนกขึ้นแท่นฝ่ายค้านตัวท็อป ส่วนผลงานรัฐบาลอนุทินโดดเด่นสุดคือคนละครึ่งพลัสแต่ยังไม่ไว้ใจเรื่องสแกมเมอร์และ แร่หายาก นะครับเนี่ยผลสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าไอซ์รักชนกเนี่ยสุดยอดฝ่ายค้าน นะครับอ่าคือเป็นคนที่เก่ง นะครับเก่งด้วยกล้าด้วยไม่กลัวตายไม่กลัวโดนอุ้ม ไอซ์รักชนกบอกเนี่ยแฉไอ้พวกเทาๆเนี่ยกลัวมันจะอุ้มอยู่แล้วจะโดนอุ้มอยู่แล้วโดนฟ้องไปหลายคดีคนมันต้องกล้า เราเป็นนักต้องกล้า นะแล้วก็เสร็จแล้วก็อนุทินตอนนี้ก็ถือว่าผลงานเข้าตา นะครับเพราะอะไรนโยบายคนละครึ่งพลัสนี่ถือว่า ได้ผลอันนี้ต้องต้องต้องยกเลยนะครับต้องต้องชมอนุทินเลยว่าใช้ได้ นะครับอืมนะสองคนนี้ดีนอกนั้นไม่ไหวแต่เขาเป็นห่วงเรื่องสแกมเมอร์ นะครับพี่หนูยังไม่กล้าฟันพวกสแกมเมอร์บางคนบอกเอ่อท่านนายกครับ ไอ้พวกสแกมเมอร์นั่งอยู่ข้างๆท่านนะท่านไม่จัดการนะพี่หนูแกก็บอกว่าหลักฐานยังไม่พอ เออนะครับเนี่ยบางคนบอกเอ้าเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับพี่หนูพี่หนูยังไม่รู้เลยเหรอครับหลักฐานไม่พออะไรต่างๆนะนะครับอ่าอืม ผลการสำรวจพรรคการเมืองที่ประชาชนชอบมากที่สุดถ้าหากมีการเลือกตั้งวันนี้คือพรรคส้มถ้าเป็นพรรคการเมืองนะแซงเลยครับ แซงพรรคภูมิใจไทยเพื่อไทยแบบไม่เห็นฝุ่น แต่ก็คือพรรคส้มเป็นพรรคที่ยอดนิยมที่สุดนะครับเหลือแต่ตัวนายกยังรองจากพี่หนู นะครับก็ต้องว่ากันต่อไปบทบาทบุคลิกภาพอะไรต่างต้องดีขึ้นนะ อ่า นะครับนี่ใครครับเรื่องอะไรเนี่ยไผ่ลิกบอกบางคนเน้นกล่าวหาหลักฐานอยู่ไหนไม่เคยมีเพอร์เจอร์เออ นะครับไม่รู้พูดถึงใครนะแต่ฟังไปฟังมาน่าจะเป็นไอ้รักชนก นะครับผมคิดแทนแล้วกัน นะครับนะครับไผ่ลิกเนี่ยพี่ไผ่ลิกแกบอกว่าเน้นกล่าวหาแต่ไม่มีหลักฐานเพอร์เจอร์ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วครับ ใครก็กล่าวหาเรานะครับพี่ไผ่ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปตอบโต้อะไรแล้วพี่ไผ่นะถ้าเขากล่าวหาว่าเราเป็นสแกมเมอร์ถ้าเราไม่เป็นเราก็อยู่เฉยๆจบ เขาอยากพูดก็พูดไปนะครับพระบอกว่ามีคนกล่าวหาเราต่อว่าเราถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็เฉยๆแต่ถ้าเราเป็น เราก็ปรับปรุงแก้ไขซะเลิกซะนะครับหลักเกณฑ์ก็มีอยู่แค่นี้ครับ จะนะครับอ่านะฮะ นะครับนะพี่ไผ่นะเข้าใจนะพี่ไผ่ก็เป็นคนน่ารักนะ คนรุ่นใหม่นะครับ นะครับว่ากันไปอืม อืม นะครับนี่ใครเนี่ยโพสต์บอกได้รับหมายศาลจากกรรชัยแล้วจากทนายแก้วแล้วนะครับนะนะครับนะก็ได้รับหมายศาลมาก็เอามาโพสต์นะครับก็ว่ากันไปวันๆไม่ต้องทำมาหากินกันครับ รับแต่หมายศาลครับ นะครับเราเข้าไปดูที่โซเชียลของแต่ละคนบางคนเนี่ยโพสต์เรื่องทำมาหากินแต่บางบางโซเชียลนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี นะมีแต่เรื่องอะไรคดีความ ทุกข์ใจตายใครจะไปติดต่ออะไรด้วยเปิดเข้ามาไปดู Facebook มีแต่เรื่องแล้ว อ่าวันนี้เป็นโจทก์ฟ้องวันนี้ไปร้องเรียนคนนี้บางวันก็โดนฟ้องอ่าพี่น้องครับ ถ้าเกิดใครแล้วแต่นะเกิดมาแล้วมีแต่คดีความนะไม่มีความสุขหรอก เพื่อนผมเกินคนหนึ่ง นะครับมีคดีสี่ร้อยคดี เข้าไปใน Facebook เรามีแต่วันนี้เป็นโจทก์ฟ้องอีกวันหนึ่งถูกฟ้องมีคดีสามสี่ร้อยคดี มีคดีอยู่ที่ศาลอุทธรณ์สี่สิบกว่าคดีครับ นะครับนะรับราชการต้องลาออกครับเพราะอะไรเพราะไม่มีเวลาไปทำงานครับขึ้นแต่ศาลครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Facebook ใครก็แล้วแต่นะเปิดขึ้นมามีแต่เรื่องด่าทอชาวบ้านเขานะครับหรือไม่ก็อะไร ไปฟ้องเขาบ้างถูกฟ้องบ้างแสดงให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรที่ที่ทำมาหากินสร้างสรรค์เลยอย่างเพจพี่เดมีแต่ให้ความรู้ นะครับภาษาจีนก็บอกเจียป้าบ่อสื่อหาเรื่องหาราวไม่ได้อะไรครับวันๆชีวิตมีแต่ความโศกเศร้า คดีความก็เสียเงินเสียเวลาและไม่อาจรู้ได้ว่าจะชนะหรือแพ้อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเสียตังค์เสียเวลา นะ นะแม่บางคนเดียวพอโดนฟ้องก็เอาหมายศาลมาโพสต์วันนี้เป็นโจทก์อีกวันจำเลยวันๆก็ไปด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย คนก็จะมองว่าเอ๊ะครอบครัวอบรมสั่งสอนมายังไง นะครับนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับ เอ้ามีอะไรบ้างครับทลายปาร์ตี้เหมืองเหมืองทอง นะครับโรงแรมดังกลางกรุงนะครับ อ่านะครับโอ้แม่งก็สารพัดยาเสพติดอะไรเต็มบ้านเต็มเมืองตำรวจก็ปราบปรามครับ ว่ากันไปครับอืม อืม นะครับสิริกัญญาบอกยังมีเวลาทำความเข้าใจกับประชาชนหลังโพเท้งตามหลังอนุทิน นะครับพรรคส้มนะครับนะครับ สิริกัญญาร่วมยินดีเพื่อไทยได้หัวหน้าพรรคคนใหม่บลัฟพรรคประชาชนเป้าสมัยหน้าสองร้อยห้าสิบสสชูสเลสโลแกนครับมีเราไม่มีเทา นะครับมีเราไม่มีเทาโบอีกหลายเรื่องพัฒนาชีวิตก็คือตอนนี้ก็คะแนนนำนายกนะครับพี่หนูแซงพี่เท้ง นะครับก็ต้องไปยังมีเวลาทำยังไงถึงพี่เท้งจะแซงพี่หนูแต่พรรคส้มเนี่ยนำเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว นะครับก็ต้อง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 สร้างผลงานกันต่อไปโดยเฉพาะเรื่องการตรวจสอบ ตำรวจสอบสวนกลางรวบหนึ่งในกระบวนการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์แม่งเต็มบ้านเต็มเมืองครับไอ้พวกพนันออนไลน์ นะครับเนี่ยจับนางสาวสมพร หนึ่งในกระบวนการฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์มีหน้าที่คอยจัดการเรื่องเงินที่ได้รับจากผู้เข้าเล่นการพนันในเว็บพนัน คิว คิว สองแปดแปด อืมนะครับ <coughs> นะครับ นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็นะครับเตือนภัยนะครับเป็นเพื่อนกันอย่าให้ยืมเงินเพราะยืมไปก็โกงพอโกงเสร็จแล้วก็จ้างทนายมาเอาเงินไปจ้างทนายสู้คดีแต่ไม่ใช้หนี้ พอเวลาเจ้าหนี้ไปเจรจาด้วยก็บอกว่าเตรียมตังค์ไว้แล้วไม่ยอมรับเงิน นะจะมีเจ้าหนี้คนไหนที่ไม่ยอมรับเงิน